ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เป็น สมาชิก ผู้และผู้ติดตามนะครับใน YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับที่จะมา รีวิว ให้ชมคือ <coughs> การแพ็คของนะครับ แพ็คของนี่ ต้องหาลังดีๆแพ็คนะครับ มันก็ใช้เวลาสักหน่อยครับ ถ้าเราจะแพ็คดีๆแน่นๆลังแข็งๆ แพ็คดีๆเพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้า ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ และก็สินค้าไม่ชำรุดนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักหน่อยครับ แต่ว่าสินค้าปลอดภัยครับแพ็คของดีๆอย่างนี้นะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ใช้ได้รับสินค้าปลอดภัยนะครับนี่ลังแข็งๆนะครับ ลังแข็งๆนะครับ ใส่อันนี้ดอกเป็นดอก อ่า Challenger นะครับเนี่ยอย่างเช่นนะครับอันนี้ลูกค้าทางสมเด็จนะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าทาง นครปฐมนะครับเนี่ยครับ มิกเซอร์พร้อม rack นะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับ mix ยามาฮ่านะครับกล่องใหม่ๆสดๆแข็งๆแข็งนะครับ เนี่ยครับ ดอกแข็งอ่าอย่างเช่นอ่า mix ยามาฮ่าก็จัดส่งไป จังหวัด หนองคายนะครับนี่ครับ ก็ จัดส่งรอรับได้เลยนะครับ เนี่ยลูกค้าทาง จังหวัด สงขลาครับก็รอรับได้เลยนะครับ ลูกค้าจังหวัดสงขลานะครับ ลูกค้าทางจังหวัดอยุธยานะครับ ดอกลำโพงนะครับ เป็นดอกเทคคอมมือสองนะครับเนี่ยครับ ดอก โครงปั๊มอบอ้อม ทางนครปฐมก็รอรับได้เลยนะครับนี่ครับ ลูกค้า ทางอำเภอ เขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสลักลูกปืนนะครับ ลูกค้าทาง มหาสารคามใกล้ๆนะครับพยัคฆ์ก็มารับรอรับได้เลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าทาง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ดอก Audio Device สองดอก พร้อม ดอกแหลมจรวดหนึ่งดอกนะครับเนี่ยครับ ทางอุดรก็รอรับได้เลยนะครับเนี่ยครับ เป็นตู้กลางแหลมนะครับหนึ่งคูณหนึ่งครับ นี่ครับ หลายๆท่านนะครับ จังหวัดหลายๆจังหวัดนะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับ ก็กำลังจะส่งนะครับใจเย็นๆนะครับ ท่านไหนที่ว่ามันช้าก็เพราะว่าเราใช้ การแพ็คแบบรอบคอบนะครับ แล้วก็หาลังดีๆแพ็คนะครับ จะได้ ถึงมือลูกค้าถึงมือ ผู้รับอย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพสินค้าไม่ชำรุดเสียหายนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนอุดหนุนมานะครับ แล้วก็ลูกค้าที่มาทางหน้าร้านด้วยนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ